สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูนกบินอิสระกันที่หาดบางแสนนะครับผม ก็ วันนี้ก็มีบินอิสระกันที่หาดบางแสนชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมพาไปดูบรรยากาศวันนี้กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนกกันครับ
ขึ้นต้นมะพร้าว
บูโกมาคอครับ
ต้นมะพร้าวไม่รอด
นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
ของเราดิ ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
มาคอเยอะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาคอ สวัสดีสวัสดี ถ้าตัวผู้มันจะมีคอดำ
นี่อย่าดึงหางมันนะ
มาคอกินดินนะ
ดึงหางมันกลับได้เฉยลูก
บูโกครับ
เดี๋ยว
กิน
เฮ้ยมันจะหาเขาเปล่าวะ
มี scarlet นะครับ
หายา
Scarlet African Grey ครับผม African Grey ครับแล้วก็
เสียงเรือแน่นอน
แบ่งเป็นสองกลุ่มอ่ะ มาแล้วกลับมาแล้ว กลับมา แล้วครับ เป็นซัน โอ้โห ล่อนแล้วล่อนแล้ว ที่นี่นะครับก็จะบินกัน ทุกวันพุธตอนเย็นนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจครับ ก็มาดูได้ครับ หรือว่ามาปล่อยนกกับพี่ๆเขาได้ครับ นกส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น มาคอขึ้นนะครับ ผมแต่ว่านกเล็กก็มีครับ ก็มาปล่อยบินได้นะครับ สำหรับผมวันนี้ครับ ก็เอาเจ้าโดโดโลตัสโดเนทมาด้วยนะครับผมแต่วันนี้เรายังไม่ปล่อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ